สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำในเวลาเดียวกันนี้อีกเช่นเคยนะคะประเด็นถอดสลักของเราในคืนนี้เริ่มต้นสัปดาห์จะมาร่วมพูดคุยกันนะคะถึงการเตรียมความพร้อมในการเปิดสอบแข่งขันนะคะในส่วนของผู้ที่สนใจอยากจะสอบบรรจุเข้าเป็นข้าราชการแล้วก็พนักงานของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะเพื่อที่จะเข้าไปรับใช้พี่น้องประชาชนนะคะเราจะไปตรวจสอบดูมาตรการในการเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบแข่งขันในครั้งนี้รวมไปถึงมาตรการป้องกันการทุจริตในการสอบด้วยว่ามีความเอาจริงเอาจังและสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้สอบแล้วก็รวมไปถึงผู้ปกครองมากขนาดไหนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาถอดสลักกันในประเด็นนี้กับแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านส่วนช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อแน่นอนนะคะว่าการเปิดสอบแข่งขันนั้นก็จะเริ่มต้นการสอบอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆท่านที่ได้สมัครสอบไปแล้วก็คงอยากจะทราบถึงรายละเอียดแล้วก็คำแนะนำดีๆเพื่อที่จะใช้เตรียมตัวในการสอบแล้วก็รวมไปถึงนะคะมาตรการในการป้องกันการทุจริตด้วยเราจะมาถอดสลักกันในประเด็นนี้กับแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านนะคะขอต้อนรับท่านแรกค่ะรองศาสตราจารย์อักษดารปานิกบุตรนะคะประธานกรรมการกลางการสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่นท่านที่สองนะคะคุณสมดีคชายั่งยืนรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและท่านสุดท้ายนะคะคุณสุภสารหนูสวัสดิ์ค่ะประธานคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์และนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาทวีจังหวัดสงขลาสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการสอบที่มีความยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็เป็นความหวังนะคะของใครหลายๆคนที่อยากจะมีโอกาสเข้ามารับใช้นะคะพี่น้องประชาชนด้วยก่อนอื่นอยากจะให้ท่านอาจารย์อัษฎางค์ค่ะได้บอกถึงจุดเริ่มต้นค่ะของการจัดการสอบแข่งขันในครั้งนี้ค่ะอาจารย์เหตุและผลมาจากสิ่งไหนคะอาจารย์
แต่เดิมก็เขาจริงๆแล้วตามกฎหมาย แต่ละองค์กรปกครองท้องถิ่นจัดสอบเองได้
ค่ะ
นะครับ แต่นี้มันก็มีช่องทาง ให้ร้องขอให้ส่วนกลางจัดสอบ
อืม
เอ่อส่วนกลางก็คือเอ่ออกองกลาง
ค่ะ
อนะฮะเป็นกองกลางกกกลางคือกอบตกเทศบาลก ของจังหวัดเอ่ออบจ
ค่ะ
ทั้งสามคณะเนี่ยเขาประชุมปรึกษาหารือกันแล้วเนี่ย ก็ ตั้งใจตั้งคณะกรรมการขึ้นมาจัดสอบ
อืม
ตามคำร้องขอ
ค่ะ
ขององค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับซึ่งให้เรามาถึง
ค่ะ
หกสิบแปดตำแหน่ง
อืมค่ะ
ตำแหน่งว่าง เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ตำแหน่ง
ค่ะ
นะครับ ผู้สมัครทั้งหมดเนี่ยพอเราประกาศไปอย่างเงี้ย ก็มีผู้สมัครทั้งประเทศ นะครับ เอ่อห้าแสนกว่า
เป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ฮะแต่ ก็ จ่ายเงิน ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ คนก็ถือว่าคนเหล่านี้
ค่ะ
เป็นผู้มีสิทธิสอบเพราะว่าจ่ายค่าเข้าสอบนะครับค่าสมัครสอบ
อืม ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้เราจัดไว้ทั้งสิบหมดสิบศูนย์
ค่ะ
นะครับ แยกไปตามศูนย์ต่างๆเหนือใต้ออกตกอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
โดยมีมหาวิทยาลัยของรัฐเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบการสอบ ตั้งแต่ พิมพ์ต้นฉบับออกข้อสอบนะครับ นำข้อสอบไปเก็บ แล้วนำออกมาพิมพ์ แต่ละรายวิชาบรรจุ นะครับ
ค่ะ
ส่งไปถึงสถานที่สอบ แล้วก็นำผลการสอบกลับมา
ค่ะ
เหล่านี้เป็นโปรเซสซึ่งเป็นวิธีการซึ่งเรา กรรมการ ที่จัดสอบแข่งขันเนี่ยนะครับ ได้คำนึงถึงเรื่องใหญ่ที่สุดคือทำยังไงให้บริสุทธิ์ยุติธรรมมากที่สุด
อืม มีความโปร่งใสที่สุดเนี่ยนะคะ
มีความโปร่งใสนะครับเพื่อไม่ต้องการให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเนี่ยต้องไปเสียเงิน
ค่ะ
จากมิจฉาชีพทั้งหลายที่ไปกล่าวอ้างว่ารู้จัก ข้าราชการการเมือง
ค่ะ
รู้จักข้าราชการกรมส่งเสริม
ค่ะ รู้จักอาจารย์อักษดางนะ
สามารถช่วยได้ฮะรู้จักอะไรพวกนี้
ค่ะ
เขาเรียกตกเบ็ด
อ่า
ก็เลยมีการไปเผยแพร่และมีเรื่องอื่นอีกคือบอกว่าติวเตอร์ทั้งหลายตามที่จังหวัดต่างๆ
ค่ะ
บอกว่าเอาข้อสอบออกมาได้
เออ ข้อสอบนี่เป็นไฮไลท์เลยนะคะ
ครับ ทำให้ทั้งกรมส่งเสริมพวกเราเนี่ย นอนไม่หลับ
ค่ะ
ก็คือส่งคนไปดูทุกขั้นตอน
ค่ะ
ผมเรียนแต่ต่อพ่อแม่ที่ลูกๆมาสอบนะครับ ว่า พยายามคณะกรรมการพยายามอย่างยิ่ง ที่จะให้การสอบครั้งนี้โปร่งใสที่สุด
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันมีขั้นตอนเยอะแยะเป็นร้อยขั้นตอน
อืมค่ะ
แต่เราก็ประชุมปรึกษาหารือเป็นระยะเวลาหนึ่ง หกเดือน
ค่ะ
หาช่องทางหาลู่ทางที่จะกำกับดูแลหรือควบคุมการสอบ ให้เป็นไปตามความต้องการก็คือ ทุจริตและยุติเอ้ยสุจริตและยุติธรรมที่สุด
ค่ะ
นะครับตรงนี้แหละครับที่ ที่อยากจะเรียนให้ทราบว่าวัตถุประสงค์จริงๆก็คือ เราจะสอบแทน ทำให้ข้อครหาต่างๆที่องค์กรท้องถิ่นจะสอบไม่ได้
อืม
นี่นะครับที่
ค่ะก็มาอยู่ที่ส่วนกลาง
ครับมาอยู่ที่ส่วนกลาง
นะคะในการรับผิดชอบนะคะซึ่งแน่นอนว่าการตรวจสอบเนี่ยมันก็จะมีความเข้มงวดมากขึ้น
ฮะ
แล้วก็จริงจังมากขึ้นในทุกๆกระบวนการของการตั้งแต่เริ่มต้นต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเลยนะคะทีนี้ไปกันที่ฝากฝั่งของท่านรองอธิบดีค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
อยากจะให้บอกถึงรายละเอียดเมื่อสักครู่นี้อาจารย์อาจารย์บอกสอบกัน ห้าแสน กว่าคนเลย แต่ว่าเรารับในตำแหน่งล็อตแรกนี่กี่ตำแหน่งนะคะที่ว่างอยู่
ครับ ครับก็กลับเรียนท่านผู้ชมนะครับว่า มีตำแหน่งว่างในเบื้องต้นเนี่ย เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ตำแหน่งนะครับกลับเรียนว่าระเบียบการสอบเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากมีคนเยอะนะครับต้องห้าแสนกว่าคนเนี่ยเราก็ต้องมีการประกาศโดยท่านประธานอัสดางเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการบริหารงานบุคคลเนี่ยนะครับ คือผู้เข้าสอบทุกคนเนี่ยต้องสวมสวมเสื้อยืดนะครับ
ค่ะ
ต้องไม่มีปก ไม่มีกระดุม
อืม
ไม่มีกระเป๋า
ค่ะเพราะอะไรคะ
ก็ป้องกันมาตรการหนึ่งคือกลัวจะไปซุกซุกซ่อนซ่อน
อ๋อคือใส่เสื้อผ้าแบบที่มันโปร่งใสคือเห็นด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
กล้องกล้องแค่นี้เองครับ
อ่า มันก็สามารถติดได้ใช่ไหมคะอาจารย์
กล้อง
ครับ
ครับ
อ๋อ
ถึงห้ามมีกระดุม
แล้วก็กางเกงก็เป็นกางเกงวอร์ม
อ๋อ ค่ะ
นะฮะเราไม่จำกัดสีสีอะไรก็ได้นะฮะ
ค่ะ ต้องถอดรองเท้าด้วยไหมคะเห็นบอกว่ามีถอดรองเท้าด้วย
ถอดรองเท้าด้วย คือวันนั้นเนี่ยก็แนะนำว่า ไม่ต้องใส่รองเท้าเอารองเท้าแตะมาก็ได้เพราะยังไงถึงหน้าห้องก็ต้องสอดถอดหมดทั้งรองเท้าและถุงเท้า
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับสิ่งที่อยากจะฝากก็คือท่านที่ไปสอบเนี่ยต้อง พิมพ์ปริ้นใบสมัครแล้วก็ติดรูปถ่าย
ค่ะ
ที่ต้องนำไปในเข้าห้องสอบนะฮะ
ค่ะ
สองคือบัตรประชาชน ที่หมดอายุไม่เกินหกเดือน นะฮะตรงนี้สำคัญนะฮะสองอย่างนี้แล้วก็ดินสอ
อืม ค่ะ
สอง บี นะครับแล้วก็ยางลบสี่อย่างที่เท่านั้นที่จะนำเข้าห้องสอบได้
ค่ะ ค่ะ
นอกนั้นเราห้ามนำเข้าห้องสอบทั้งหมด
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องมีกฎเกณฑ์เนื่องจากคนสอบเยอะนะครับก็กลับเรียนว่า เรื่องนี้เนี่ยทางกรมก็เป็นห่วงเรื่อง การอำนวยความสะดวกสิ่งต่างเหล่านี้นะครับก็พยายามประสานงานอยากจะฝากว่าเนื่องจากการสอบครั้งนี้มีถึงสามสิบจังหวัด
ค่ะ
เราใช้พื้นที่สามสิบจังหวัดสามร้อยเจ็ดสิบแปดสนามสอบ ซึ่งบางพื้นที่เนี่ยอาจจะต้องไปสอบตามอำเภอ นะครับก็อยากจะฝากแนะนำท่านที่เข้าสอบนะครับว่า ควรจะไปดูสนามสอบก่อนในวันที่ยี่สิบหกแล้วเราสอบวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนี้นะครับเพราะวันที่ยี่สิบหกควรจะไปดูแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับมีโอกาสอยากให้ไปพักในพื้นที่อำเภอนั้นๆที่ไปสอบ
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่าเราต้องยอมรับว่ารถสาธารณะบางพื้นที่เนี่ยไม่สะดวก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากกับเรียนท่านที่สมัครสอบทุกท่านนะครับหากมีข้อสงสัยเนี่ยสอบถามมาที่กรมส่งเสริมการท้องถิ่นหรือว่าเอกสารที่เผยแพร่ทางเว็บไซต์นะครับท่านคลิกไปแค่
ค่ะ
search Google ดูว่าสอบท้องถิ่นปีห้าหกก็จะขึ้นเบอร์โทรศัพท์อะไรต่างไว้นะครับก็ฝากนิดเดียวครับผู้เข้า
ค่ะ
สอบทุกท่าน ถึงแม้ท่านข้อสอบเนี่ยนะครับมีภาค กเนี่ย ความรู้ทั่วไปร้อยข้อ
ค่ะ
ถึงแม้ใช้เวลาสองชั่วโมงเก้าโมงถึงสิบเอ็ดภาคขอความรู้เฉพาะตำแหน่ง
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้าสามสิบ มีข้อสอบร้อยข้อเหมือนกัน
อืม
แม้ท่านจะทำเสร็จก่อนเวลา
ค่ะ
ก็ต้องนั่งอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับถ้าท่านออกไปโดยที่ไม่มีเหตุการณ์สำคัญเนี่ยเช่นปวดหัวตัวร้อนหรือจะต้องคลอดลูกเหมือนกับที่สอบครู
ก็ รอให้ถึงเวลาก่อนค่อยออกข้อสอบจะเป็นแบบอัตนัยปรนัยยังไงคะอ๋อ
ก็ต้องหมดเวลาก่อนถึงจะออกได้ ปรนัยทั้งหมดเลยครับ
อะไรครับ
ปรนัยทั้งหมด
ก็คือวงกลมนะพูดภาษาชาวบ้าน
ค่ะ นะคะอย่างละร้อยข้อในภาคกและภาคขอนะคะ
อย่าง แล้วก็ตัดสิน
ใช่ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ
ค่ะ
ข้อต้องผ่าน แล้วมีสิทธิ์สอบภาคสัมภาษณ์ภาคขอได้
ค่ะ ค่ะนะคะ
นะฮะก็ก็ฝากว่านี่คือมาตรการป้องกัน ทุกๆอย่างนะครับแล้วก็การอำนวยความสะดวกและที่สำคัญครับวันที่ยี่สิบหกวันเสาร์ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการท้องถิ่นท่านวัลลภ พิงพงศ์ท่านบอกว่าให้อำนวยความสะดวกขอความร่วมมือไปทางกรมการปกครองให้เปิดบริการทำบัตรประชาชนให้ด้วย
อืมค่ะ
เพราะบางท่านเนี่ยบัตรหายบ้าง
ค่ะ
บางท่านบัตรเบลอบ้าง
จะเข้าสอบอยู่แล้วนี่นะคะค่ะ
จะเข้าสอบแล้ว ก็เลยวันเสาร์เนี่ยเราเปิดบริการทำบัตรให้
ไปทำที่นู่นเลยอ๋อค่ะ
ในตัวจังหวัดในเทศบาลที่เป็นตัวจังหวัดของแต่ละจังหวัดที่เปิดสอบทั้งหมดนะครับแล้วก็ในเขตในกทมทั้งยี่ทั้งห้าสิบเขตก็จะเปิดบริการทำบัตรด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ก็ฝากกลับเรียนท่าน ผู้ที่จะเข้าสอบด้วยท่านนะครับด้วยช่วยกันบอกลูกๆและหลานเราด้วยครับ
อืมนะคะ ในส่วนของท่านนายกสุประสานมีส่วนไหนอยากจะเสริมไหมคะ
ครับ
ฝากไว้สำหรับพี่น้องประชาชนหรือว่าคำแนะนำที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่จะมาสอบ
เป็นประชาสัมพันธ์
อ่าเชิญเลยค่ะประชาสัมพันธ์ค่ะ
ครับคืออย่างนี้ การสอบเนี่ยมีผู้สอบจำนวนมากนะครับเมื่อมีผู้สอบจำนวนมากเนี่ยการจัดการสอบก็ค่อนข้างลำบากหน่อย
ค่ะ
ข่าวคราวเรื่องทุจริตตอนนี้เนี่ยเยอะเหลือเกิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในฐานะที่กรรมการดำเนินการสอบเนี่ยวันนี้เนี่ยเรามายืนยันให้น้องๆทั้งหลายที่สอบเนี่ย ได้มีความมั่นใจว่าเรื่องการทุจริตเนี่ยเราป้องกันทุกรูปแบบ
ค่ะ
ทั้งวิธีการสอบทั้ง การออกข้อสอบนั่งติดกันเนี่ยคุณไม่มีโอกาส
อืม
ที่จะข้างเคียงเนี่ยนะ
ค่ะ
คนละฉบับ
อืม
ข้อสอบเรามี ถึงสามฉบับในการสอบคนละฉบับหน้าหลัง
โอ้โห
ก็ไม่มีโอกาสคุณจะคิดจะไปลอกคนอื่นเนี่ยลำบาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนที่เราจะต้องดำเนินการก็คือว่าการที่ มีข่าวคราวเรื่องว่า จ่ายเงินแล้วไปสอบถ้าไม่ได้คืนเงินเนี่ย
มีไหมคะ
มี
อ้าว มีเหมือนกัน
มีเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องฝากว่า
ค่ะ
อย่าไปวิ่งเข้าไปในไซที่ภาษาบ้านๆเขาบอกดักไซแห้งนะ
ค่ะ อืม
หรือตกเบ็ดนะ
อย่าหลงเชื่อ
ค่ะกลายเป็นเหยื่อนะคะ
<coughs> อย่าไปเชื่อนะ กรรมการเนี่ยได้วางมาตรการยังมีมาตรการลับอีกนะที่เราไม่สามารถที่จะบอกได้เนี่ยว่า
<laughs> ค่ะ
ในวันสอบเราจะทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ป้องกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการแต่งกายก็ดีเรื่องการไปสวดตรวจที่สอบก็ดีเรื่องรถที่จะนำไปก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยนะก็อยากจะฝากน้องๆที่สอบว่าขอให้ได้มีความมั่นใจเถอะว่าการทุจริตในครั้งนี้เนี่ยอย่างข่าวคราวการสอบครูผู้ช่วย
เออ ค่ะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเมื่อเนี่ยไวๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เป็นปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยสอบก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็คิดว่าอยากจะฝากพวกที่จะทำมาหากินน้องๆก็จะเข้าไปเป็นข้าราชการที่ดีนะ
ค่ะ
เออ
ไปรับใช้ประชาชนอืม
ถ้าให้เขาเสียเงินได้ตั้งแต่วันนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าประชาชนจะได้อะไร เพราะนั้นฝากทั้งผู้บริหารท้องถิ่น
เออ
ทั้งบรรดาข้าราชการทั้งหลายทั้ง ติวเตอร์ทั้งอะไรทั้งหลายเนี่ยคุณทำได้ในอาชีพของคุณ
ค่ะ
ติวเตอร์เนี่ยไม่ได้ว่าเลยนะ
ค่ะ
แต่คุณอย่าไปกล่าวอ้างว่ามีข้อสอบอยู่ในมือ
นะข้อสอบแบบไปเอามาได้นะรู้จักคนในนะเออ
เออ ก็ว่าไปก็สอบเนี่ยนะ ผมเนี่ยสงกรานต์เนี่ยไม่ได้อยู่บ้านนะไม่ได้อยู่พื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ต้องไปตรวจการพิมพ์ต้นฉบับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีวิธีการตามหลักวิชาการนะมหาลัยที่เขารับไปเนี่ยก็ดำเนินการเพราะนั้นเนี่ยในวันนี้เราก็อยากจะฝากน้องๆว่า ต้องมั่นใจในตัวเองและก็ต้องใช้ความสามารถมิฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็ช่วยอะไรไม่ได้แต่
ค่ะ
ถ้า คนที่สอบหรือใครก็แล้วแต่เข้าไม่มีส่วนในการทุจริตนะ
ค่ะ
ทางคณะกรรมการทางกรมก็จะดำเนินการ ให้ถึงที่สุดเช่นเดียวกัน
คือดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายนะคะคือไม่มีข้อละเว้น
ทางอาญา นะทางกฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้สอบเอง หรือว่าข้าราชการหรือผู้ที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้อง ถูกไหมคะ
ใช่คณะกรรมการอีกหลายท่านที่ไม่ได้มาเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้มีความเป็นห่วงเรื่องนี้และเรามั่นใจ ในฐานะท่านประธานท่านอาจารย์อัสดาง
ค่ะ ค่ะ
ท่านคร่ำวอดมากเรื่องนี้ท่านไปสอบมาไม่รู้กี่ที่แล้ว
ค่ะ
ที่มีการทุจริตอะไรต่างๆเนี่ย ท่านมองเห็นเลยว่าเอ้ยมันจะทำวิธีการกันยังไงมันแบบไหนนะซักไซ้ไล่เลียงจนมหาลัยเนี่ยผมว่าถ้าเขาไม่รับได้เนี่ยเขาคงไม่รับไปแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
ในขณะที่เราวางมาตรการกันแข่งขันขนาดนั้น
อ่า นะค่ะอ่านะคะ เดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนพักชมค่ะ คุณผู้ชมเองสามารถที่จะติดต่อสอบถามนะคะ โทรศัพท์เข้ามาในรายการของเราสดๆได้ เพราะวันนี้เรามีเจ้าหน้าที่จากทางด้านของกรมส่งเสริมนะคะ การปกครองท้องถิ่นมาร่วมรับโทรศัพท์สดๆในรายการด้วยนะคะ และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านกันต่อสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.